แพลงสูงอ่ะนะครับกับเก้าอี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำท่าปีนเขาโดยที่
อ่า
นะครับเราใช้เก้าอี้แทน
ดึงเข่าเข้าไป
อ่ะ ดึงเข่าเข้าไปชน
แต่ต้องจับเก้าอี้ให้แน่นๆหน่อยนะ
ครับพยายาม
แล้วก็ท่าบอกท่าหน่อย
พยายามให้หัวไหล่กับข้อข้อมือเนี่ยนะครับอยู่ในแนวทิ้งดิ่งนะครับตัวมันจะได้ไม่เทโอเคอ่า
ใครที่เพิ่งผ่านไปผ่านมาอันนี้เป็นเพจห้าสิบยังฟิตได้บาย
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้ง
วันนี้เราก็คือจะออกกำลังกายในส่วนของหน้าท้องนะครับรวมถึงหน้าขาของเราด้วยโดยที่เรามีอุปกรณ์ก็คือเก้าอี้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองสี่ท่าสำหรับวันนี้
จ้ะ
นะก็คือว่าเราจะเริ่มต้นจากท่าแรกก่อนกำมือไว้เสร็จแล้วก็เราจะเหมือนกับกวนโม่แป้ง
โมแป้งโมแป้งเออ
อ่าดึงพยายามคือจากนี้ปุ๊บใช่ไหมครับดึงตัวพร้อมกับโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วพอนั้นปุ๊บดึงตัวมาด้านหลัง
อ่า
อ่าแล้วก็กลับไปเราจะวนไปก็คือซ้ายสิบแล้วก็ขวาสิบ
อ่ามันจะได้แบบกลางลำตัวเยอะมากนะถ้าอย่างเงี้ยนะรู้สึกเลยอ่ะ
อ่านะครับโอเคอ่ะลองไปพร้อมกันนะครับโอเคไป
อ่ะโอเคไปไหนก่อนคะ
ไปซ้ายก่อนหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้เรียกขวาเหรอเรียกซ้ายใช่ไหมถ้าในจอ
สองไปทางซ้ายก่อนไง สาม
<laughs> ไม่เป็นเอาเป็น่ว่าไม่ต้องดูละกันซ้ายหรือขวาก็ได้
สี ห้าอันไหนก็ได้
สับสนอยู่ว่าอันนี้ซ้ายหรือขวา
หก เจ็ด
<laughs>
แปด
เก่งพุงนะเก่งพุง
เก้า สิบหมุนกลับ
หมุนกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
<laughs>
สอง
ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาทักทายนะคะพี่นิดบอกว่าชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะ
สาม สี่ ห้า
สวัสดีคุณปู่คุณย่าค่ะ
โยกตัวอย่าลืม หก
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นิดเดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านแล้ววันนี้หลานจะกลับบ้านแล้ว
เจ็ด แปด เก้า
และ
สิบท่าที่สองเหยียดขาไป เดี๋ยวเรายมือแตะ
โอเค
อ่าสลับยี่สิบครั้ง
โอเค
นะครับหนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้
เก้า สิบ
รู้สึกเลยว่าเกรงพุงมากค่ะ
เอ็ด สิบสอง
ตอนที่ยกเนาะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบอันต่อไป นั่นขาปุ๊บนะครับกระดกขึ้นสิบครั้งอย่างนี้นะครับขึ้นไปแค่นั้นเองเอ็นตัวไปด้านหลัง
อ่าไม่ได้สูงมากไม่ได้ต้องสูงมาก
โอเคไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จับเก้าอี้แน่นๆค่ะ
เก้า สิบสลับข้าง ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าสุดท้ายเราจะลุกจากเก้าอี้ นะครับมาทำ แพลงสูงอ่ะนะครับกับเก้าอี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำท่าปีนเขาโดยที่
อ่า
นะครับเราใช้เก้าอี้แทน
ดึงเข่าเข้าไป
อ่ะ ดึงเข่าเข้าไปชน
แต่ต้องจับเก้าอี้ให้แน่นๆหน่อยนะ
ครับพยายาม
แล้วก็ท่าบอกท่าหน่อย
พยายามให้หัวไหล่กับข้อข้อมือเนี่ยนะครับอยู่ในแนวทิ้งดิ่งนะครับตัวมันจะได้ไม่เทโอเคอ่ะยี่สิบครั้งนะครับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พี่เต้ามาแล้วจ้าพี่เต้าบอกสวัสดีค่ะพี่เต้า
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
น้องทรายมาแล้วบอกว่ามาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เซตสอง
อ๋อกวนกวน
โมแป้งโมแป้งก่อน
โมแป้งก่อน
โอเคไปด้านนี้ก่อนนะครับไป หนึ่ง โยกตัวสองโยกตัวเยอะสามเอ็นหน้าเอ็นหลัง
เก่งพุง เก่งพุงเก่ง่พุงอ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เอ็นหลัง
สี ห้าเอ็นหน้าเอ็นหลังด้วย
อ่า
หก
อึ๊บโอ้พอเอ็นหลังด้วยนี่โดนสุดๆเลย
เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคหมุนกลับ
อ้าว
หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ยห้าแป้งเจอนั่นยัง
โอ้โห โดนเอ็นหลังนี่โดนมาก
หก เจ็ด แปด เก้า
และ
สิบมา เหยียด ซ้ายก่อนไป หนึ่งเอ็นหลังเยอะสอง
เอ็นหลังเยอะ
สาม
ขาไม่ต้องเยอะเอ็นเยอะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เก่งพุงนะอย่าเก่งหลัง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบท่าที่สาม
ทีละข้าง
ยกข้างข้างสิบไปสามสองหนึ่งไปหนึ่งเอ็นตัวสอง
เวลาเอ็นเก่งพุงตรงนี้ค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสลับข้าง ไปหนึ่งสองสาม
งงเล็กน้อยเมื่อกี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าที่สี่ไปพลิกอย่าลืม ข้อมือข้อมือกับหัวไหล่ให้อยู่ในแนวทิ้งดิ่งนะครับอย่าเอ็นแบบนี้ถ้าเราเอ็นแบบนี้ก็เลยโด่งไปโดยปริยายสามสองหนึ่งขวาก่อนไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโมแป้งท่าที่หนึ่ง ซ้ายก่อนนะครับสามสองหนึ่งไป
ไป เก่งพุงแล้วก็หงายด้วยหงาย
เซตสุดท้ายแล้วโยกหนึ่ง สอง สาม
ไปค่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหมุนกลับครับผมไป
อึ๊บ
หนึ่ง
เอ็นไปข้างหลังนิดนึงบางทีโม่ไปโม่มาลืม
สอง สามโยกด้วย สี่
เก่งพุงนะไม่เก่งหลังนะจ๊ะ
ห้า หกเก่งหน้าท้องไว้ เจ็ด แปด เก้า
และ
สิบให้ที่สอง
ยังไง
เอ็นตัว แขนแขนโอเคสามสองหนึ่งซ้ายขึ้นก่อนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบท่าที่สาม
อ่ะ
สามสองหนึ่งไปหนึ่ง
จับเก้าอี้ไว้ค่ะ เอ็นตัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าว
ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าสุดท้ายครับผม อย่าลืม หัวไหล่กับข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันทิ้งดิ่งนะครับโอเคสามสองหนึ่งเข่าขวาก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ